สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมการแข่งขันวอลเลย์บอลระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตรทพบกับ เอ ไอ Paper Saving นะ แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้ทางฮุนไดมาเหนือชั้นมากกว่า สามารถคว้าชัยชนะในบ้านของ เอ ไอ Paper Saving ได้ถึง สามต่อศูนย์ เซตค่ะ สกอร์ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม และ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบหก ค่ะ วันนี้ทางฮุนไดเอาชนะได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดที่ใครหลายๆคนได้คาดการเอาไว้ค่ะ ว่าฮุนไดซึ่งเป็นทีมอันดับสองของตาราง จะเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ทีมอันดับบ๊วยของตารางได้อย่างแน่นอนนะคะ และก็เป็นไปตามนั้นจริงๆค่ะ เอาชนะได้แบบ สามต่อศูนย์ เซตเลย สำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ วิภาวีสีทองถือว่าเป็นส่วนสำคัญของทีมจริงๆค่ะ วันนี้น้องสองทำฟอร์มได้ดีมากนะ เรื่องของเกมรับเนี่ยไว้ใจน้องสองได้เลย สุดยอดมากๆ แล้วก็แฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลี ต่างก็อึ้งกันเลยทีเดียว มีคอมเมนต์มาเยอะมากๆว่า วิภาวีสีทองผู้เล่นจากประเทศไทย มีทักษะครบไม่ว่าจะเป็นด้านเกมรับและเกมรุกค่ะคนที่ทำคะแนนได้สูงสุดวันนี้เป็นโมม่าค่ะ ทำไป ยี่สิบ คะแนน ส่วนน้องสองวิภาวีทำไป สิบสาม คะแนนค่ะ ชัยชนะในครั้งนี้ถูกพูดถึงอย่างมากเลยนะคะ สำหรับทางฮุนไดฮิลสเตรท เพราะว่าเป็นการชนะ เจ็ด นัดติดต่อกันไม่ธรรมดานะคะทุกคนชนะรวด เจ็ด นัดติดต่อกันเลย ถือว่าเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และที่ฮือฮาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ทางฮุนไดฮิลสเตรทสามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ได้แล้ว ทำให้คะแนนเพิ่มมาอีก สาม คะแนนค่ะ ก็เลยทำให้คะแนนของทางฮุนไดนั้นขึ้นมาสูงเป็นอันดับหนึ่ง แซงหน้าทีมเจ๊คิมยอนคยอง แซงหน้าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ ซึ่งฮึงกุกเขาเป็นอันดับหนึ่งมาก่อนนะคะ แล้วตอนนี้คะแนนของฮุนไดก็แซงหน้าขึ้นมาแล้วนะ ทำให้หลายๆคนพูดถึงเลยนะคะว่าทีมฮุนไดนี่แหละอาจจะเป็นจ่าฝูงต่อไป เพราะว่าฟอร์มเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ ตรงกันข้ามกับฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่ฟอร์มยังคงเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความคิดความเห็นของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีเองนะ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันอีกนะคะว่าทีมเวิร์กของทางฮุนไดฮิลสเตรทดีมากๆ โดยเฉพาะด้านเกมรับมีความแข็งแกร่งมากๆ เมื่อเสริมทัพด้วยน้องสองวิภาวีผู้เล่นที่มาจากประเทศไทย และก็มีตัวรุกอย่างโมมาทำให้ทีมฮุนไดนั้นมีความสมบูรณ์มากขึ้นจริงๆค่ะ ในช่วงต้นฤดูกาลฟอร์มของฮึงกุกไลฟ์พิงค์สไปเดอร์นั้นมีความร้อนแรงมากนะ แต่ตอนนี้ต้องเรียกว่าฮุนไดเก็บรายละเอียดดีมากๆ ตรงไหนที่เป็นจุดพลาดตรงไหนที่เขาเคยทำไม่ได้ ตอนนี้เฮดโค้ชของทางฮุนไดเก็บรายละเอียดยิบเลยค่ะ จนสามารถสร้างทีมให้ยอดเยี่ยมได้ขนาดนี้ รวมไปถึงศักยภาพของผู้เล่นเองนะคะ ที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ โควต้าเอเชียและก็นักกีฬาจากยุโรปสองคนนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญของทีมจริงๆ ซึ่งเฮดโค้ชเนี่ยก็ได้กล่าวชื่นชมทั้งน้องสองแล้วก็ทั้งโมมาหลังจบเกมด้วยค่ะ สำหรับการแข่งขันในช่วงเซตที่หนึ่งค่ะ ถือว่ามีความสูสีกันมากนะคะ ทาง เอ ไอ Paper Saving และทางฮุนไดต่างก็ผลัดกันทำคะแนนค่ะ ในช่วงต้นเซตนั้นเป็น เอ ไอ Paper Saving ที่ทำผลงานได้ดีกว่า แต่พอเข้าช่วงกลางเซตค่ะทาง เอ ไอ Paper Saving ไม่สามารถที่จะโจมตีฮุนไดได้นะคะ หลังจากนั้นฮุนไดก็ทำคะแนนขึ้นนำ พอเข้าสู่ช่วงปลายเซตนะคะ สุดท้ายก็เป็นทางฮุนไดที่เอาชนะได้ค่ะ เข้าสู่เซตที่สอง บรรยากาศก็จะคล้ายๆกับในช่วงเซตแรกเลยนะ ทาง เอ ไอ Paper Saving เนี่ยเขาขึ้นนำด้วยนะคะ แต่ว่าทางฮุนไดก็สามารถใช้เทคนิคใช้แท็กติกต่างๆ ไล่ทำคะแนนตามมาจนในที่สุดทั้งสองทีมมาเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง ค่ะ จากนั้นโมมาทำคะแนนได้ แล้วก็จองจียุนเนี่ยสามารถที่จะบล็อกได้นะคะ ก็กลายเป็นว่าทางฮุนไดฮิลสเตรทสามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ไปได้ในช่วงเซตที่สองค่ะ พอเข้าสู่เซตที่สามค่ะทุกคนทั้งสองทีมก็มาเสมอกันที่ ยี่สิบสอง ต่อ ยี่สิบสอง แล้วก็มาเสมอกันที่ ยี่สิบสี่ ต่อ ยี่สิบสี่ มีการดิวเกิดขึ้นค่ะ แต่สุดท้ายก็เป็นทาง ฮุนได ฮิลสเตรท ที่มีสมาธิแล้วก็มีความแข็งแกร่งมากกว่านะคะ สามารถเอาชนะ เอ ไอ Paper Saving ในเซตที่สาม ไปด้วยสกอร์ ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบหก ค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันนักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์โค้ชของทั้งสองทีมนะคะ ซึ่งเฮดโค้ชของทาง เอ ไอ Paper Saving เนี่ยก็ได้พูดนะว่าพวกเขาเพิ่งแพ้ เจ็ด เกมติดต่อกัน แล้วก็อยู่อันดับสุดท้ายของตาราง แล้วครั้งนี้ก็มาแพ้ให้กับ ฮุนได ฮิลสเตรท อีก กลายเป็นว่าแพ้ แปด ครั้งติดต่อกันค่ะ โค้ชก็พูดด้วยนะคะว่าเราต้องลองหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อที่จะทำให้ผู้เล่นนั้นออกจากความพ่ายแพ้ที่ยาวนานได้ ผมคิดว่าอุปสรรคด้านภาษาและอุปสรรคด้านวัฒนธรรม เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดในช่วงต้นฤดูกาล การเข้าถึงผู้เล่นไม่ได้เป็นไปด้วยดีนัก แต่ถึงกระนั้นผมก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหาที่มีให้ดีที่สุด เราไม่สามารถที่จะเพลิดเพลินกับบรรยากาศของการแพ้ติดต่อกันได้ ดังนั้นเราจำเป็นต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เขาได้พูดด้วยนะคะว่าวันนี้พักจองอามีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ งานหนักก็เลยมาอยู่ที่ยัสมิน รวมไปถึงโค้ชนั้นยังไม่ค่อยพอใจกับการเซตของตัวเซตเตอร์ในทีมเท่าที่ควรค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ นักข่าวก็ได้ไปสัมภาษณ์เฮดโค้ชของทางฮุนไดฮิลสเตรทค่ะ เพราะว่าทางฮุนไดเนี่ยเขาเพิ่งชนะมา หก ครั้งติดต่อกัน แล้วครั้งนี้ก็มาชนะอีก เป็นการชนะ เจ็ด ครั้งติดต่อกัน แล้วก็ทำคะแนนได้แซงหน้าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ ซึ่งเฮดโค้ชของทางฮุนไดนะคะ โค้ชคังซองฮยองเนี่ยได้กล่าวเอาไว้ว่าผมคิดว่าการปรับปรุงประสิทธิภาพของผู้เล่นนั้นมีความหมายมากกว่าการที่จะเป็นผู้นำในตาราง ตอนนี้ผมมองว่าเคมีของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นโมมาแล้วก็ตัวเซตรวมไปถึงวิภาวีกำลังเข้าขากันได้ดี จองจียุนก็มีบทบาทสำคัญในทีมของพวกเรา การเคลื่อนตัวของนักกีฬาทุกคนรวมไปถึงการกระตือรือร้นของทุกคน วันนี้ทำได้ดีจริงๆ แม้ว่าต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในช่วงเซตสุดท้าย แต่ทีมของเราก็ยังสามารถพลิกสถานการณ์ได้ แม้ว่ายางฮโยจินจะป่วยเป็นหวัด แต่เธอก็สามารถที่จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอย่างมาก และนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของเฮดโค้ชฮุนไดฮิลสเรทนะคะ ที่พูดถึงนักกีฬาว่าทุกคนนั้นมีความรับผิดชอบดี แล้วก็อยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ เลยทำให้ทีมนั้นสามารถคว้าชัยในวันนี้ไปครองได้นั่นเองค่ะ และก็มีคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีนะคะ มาคอมเมนต์หลังจากที่จบเกมไปแล้วนะ เขาพูดเอาไว้ว่าโมมาถือว่าเป็นเสาหลักของฮุนได เธอน่าทึ่งจริงๆ และดูเหมือนว่าเธอจะมีพลังเหลือล้นมากๆ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ เขาก็ได้พูดเอาไว้นะว่านักกีฬาจากประเทศไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆ คราวนี้ทีมฮุนไดน่ากลัวมากๆ สำหรับคอมเมนต์ต่อมานะคะ เขาเขียนถึงพักจองอาค่ะ บอกว่าพักจองอาเป็นตัวกำหนดเลยนะคะ ว่าทีมจะแพ้หรือชนะ วันนี้ผลงานของเธอไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่ ก็กลายเป็นว่าแพ้ในที่สุดค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นแค่คอมเมนต์บางคอมเมนต์นะที่พูดถึงนักกีฬาแต่ละคนแต่ก็หยิบยกมาให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้ทราบกันนะคะ เอาละค่ะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นกันว่าอย่างไร ที่ทางฮุนไดฮิลสเตรทสโมสรต้นสังกัดของน้องสองวิภาวี สามารถทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแซงหน้าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ได้แล้ว แล้วก็ทีมมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้ ใครมีความคิดเห็นหรือว่าใครอยากจะพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ